ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็จะพามาดูโพสต์ที่ว่า Talking Apple Music Chart นะครับผมอ่ะก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะครับของสี่สาว Blackpink นะครับว่าคิดยังไงกันบ้างเนาะเกี่ยวกับสองคำถามที่เขาได้ ได้ตัดมานะครับผมอ่ะก็จะเป็นเป็นสองคำถามที่ว่าชอบอะไร มา ชอบอะไรตอนมาที่อเมริกาบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็รู้สึกยังไงที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนวงการ เคป๊อป อ่ะก็มาดูกันกับคำถามแรกกันก่อนนะครับท่านผู้ชมคำถามแรกที่ว่าชอบอะไรตอนมาที่อเมริกาบ้างคุณเจนนะครับก็บอกว่าทุกอย่างเลย ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างเลยค่ะชอบอากาศที่นี่รู้สึกดีแฮปปี้มากลิซ่าก็ได้ตอบว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มา แอล เอ ค่ะ หนูรู้สึกแบบอยากอยู่ที่นี่อะค่ะไม่รู้ทำไมแบบว่าชอบ street ชอบอาหารชอบทุกอย่างเลยค่ะอากาศก็ดีด้วยอะไรประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็กับคำถามที่ว่าที่ว่ารู้สึกยังไงที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนวงการ เคป๊อป คุณเจนะครับได้ตอบว่ารู้สึกอขอบคุณจังหวะเวลาที่เราอยู่ในตอนนี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็สนใจ เคป๊อป กันนะคะ คุณโรสนะครับก็ได้ตอบว่าเหมือนฝันเลยค่ะยินดีมากเลยที่เป็นส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็กังวลไปด้วยนะคะแต่ว่าตื่นเต้นค่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไปนะอะไรแบบนี้เออ ก็ translate นะครับนั่นก็คือการแปลโดยคุณเหมียวนะครับเหมียว ซี จี นะครับผม อ่าก็โพสต์นี้อยู่ในกลุ่ม Blackpink Thailand Exclusive นะครับอ่าซึ่งลิงก์กลุ่มจะอยู่ในรายละเอียดเนาะ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันนะครับท่านผู้ชมท่านคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้และที่สำคัญนะครับถ้าเหงาเหงาถ้าว่างๆก็ตามมาดูกันได้ที่ลิงก์ไลฟ์สดนี้ได้นะครับนี่ฮะก็อันนี้สดๆเลยนะครับนี่ ก็ Blackpink ก็มาคุยมาพูดคุยกันอยู่นะครับนี่ฮะ นี่สามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะอ่าก็ลิงก์ไลฟ์สดผมจะทิ้งไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้และก็จะทิ้งไว้ในอ่า ลิงก์ ไว้ในตรงคอมเมนต์นะครับเออผมจะตึงเอาไว้ถ้ายังไงก็มาเจอกันนะมาคุยกันได้จะให้ไลฟ์สดเรื่องราวอะไรก็มาพูดคุยกันได้วันนี้นักข่าวอินดี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ